ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิทะนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต